หลังจากเรา ติดเคฟล่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เวลาใส่กลับคืน ก็ ถอดมาไงก็ใส่อย่างนั้น พอดีกล้องตอนเมื่อกี้ กล้องมือถือ เมมเต็ม นี่ฮะใส่ก็ตามร่องแล้วก็ค่อยๆกดลงไป ล็อกของมันจะมีล็อกของมันอยู่แล้ว กดลงไปฮะ กดลงไปตามเดิม งัดมาเราก็งัดกลับคืน แผงแอร์ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมฮะ ล็อกอยู่ครบไม่มีหัก อันนี้ค่อนข้างจะง่ายกดลงไปเหมือนเดิมฮะเรียบร้อย วิทยุ แผงวิทยุ เราก็กดเข้าไปเหมือนเดิมฮะ เป็นอันจบขั้นตอน การรื้อแผงประตูด้านซ้าย ต่อไป เอาตอนนี้ก่อน เราจะรื้อแผงประตู ด้านขวากัน วิธีการ ถอดนะฮะ ใช้มือจับ เต็มมือเลยฮะ ช่วงเนี้ย ดึงขึ้นมา เนี่ยหลุดแล้ว อันนี้จะเป็นล็อก2ชั้นเวลาถอดเนี่ย เอาเช็คแรมฮะ เสียบเข้าไปแล้วก็ดึง พอดีวันนี้ไม่ได้เอามา ถอดที่ไม่ไอแผงที่ไม่มีดีกว่า นี่ฮะ จับตรงๆเนี่ยแล้วก็ดึงขึ้นมา เนี่ย ดึงขึ้นมา ถอดได้เลย กดสลัก แล้วก็ดึง นะฮะ เราใส่ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม กดเข้าไปเหมือนเดิมฮะ หลุดละ นี่แผงคอนโซล ด้านขวา ถอดยังไง ก็คล้ายๆกันฮะดึง นี้มันจะติดช่วงนี้กับช่วงนี้ เราดึงช่วงนี้ก่อน ตรง ไม้ฮะ มันจะมีร่องตรงนี้อยู่ฮะใช้เล็บ แล้วก็ดึงเข้าหาตัว นิ้วก็ได้ ดึงเข้าหาตัวเลย โอ้ยเล็บไม่มีอีก ฮะหลุดละ ดึงเข้าหาตัวนะฮะอย่างงัดขึ้นนะ เพราะว่าสลักมันเป็นตัวเฉียง45องศา ถ้างัดขึ้นนี่หักเลย ต้องงัดเข้าหาตัวอย่างเดียว เนี่ยมันจะเป็นสลักล็อกไว้อยู่ อย่างนี้เอามือล้วงเข้าไปด้านนี้ฮะ ด้านนี้ แล้วก็งัดออกมา อันนี้ไม่มีน็อตฮะ งัดได้เลย หลุดแล้ว นี่ฮะ อันนี้ก็เหมือนด้านฝั่งซ้ายฮะ งัด งัด ติดแผงไอ้นิดหน่อย นี่ฮะหลุดแล้ว เรียบร้อย ก็เอาไปติดเคฟล่า ลายที่ตัวเองชื่นชอบฮะวิธีใส่กลับก็ใส่กลับมาเหมือนเดิม แค่ ทำให้มันตรงล็อกแล้วก็ดันเข้าไปฮะ ดันดัน อันนี้เราก็ดัน เข้าไปเหมือนเดิม จริงๆมันจะทำงานง่ายกว่านี้ถ้าใช้สองมือฮะ ทำมือเดียวมันลำบาก ดันอย่างเดียวฮะ ติดเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเสียหาย ส่วน ฝาปิดไมค์ ก็เอาให้เข้าล็อกแล้วก็ดึงมาไงก็ดันกลับเข้าไปอย่างนั้นฮะ เล็งให้ตรงล็อกก่อน นะฮะ แล้วเราก็ ดันมันเข้าไป ดันกลับ ดันมาดันกลับไม่โกงฮะ เรียบร้อย ติด เหมือนเดิม ทุกอย่าง เหมือนเดิมฮะ OEM เรียบร้อยนะครับ สามารถ สอบถามได้ ภายใต้โพสต์นี้ฮะ หากว่ามีข้อสงสัยขอบคุณครับ